ดีกว่า เออเข้าไปคุยเลย
เดี๋ยวก่อนนะ คุณมีเลือดมาเต็มตัวแบบนี้ คุณเป็นคนร้ายหรือเปล่า
โอ้โห
ถูกถูกพวกคนดีนี่เขาไล่ฟันมาใช่ไหม
เดี๋ยว
คุณไปแอบปีนบ้านใครเขาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย โอ้ยไม่คุณไม่คุณไม่คุณไม่ขนุนถังฟังฉันก่อนนะ
ขนุนหนังด้วยเหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
แหมช่างพูด
ระวังตัวนะเพคะ
ที่เรียกว่าพี่พ่อเนี่ยนะพี่จะบอกให้พี่เองเนี่ยจริงๆแล้วนะพี่อายุไม่เยอะหรอกแต่พี่แพ้พ่ออ้อม
ฮะ
แพ้เยอะเลยนะ
มันแพ้ยังไงวะแพ้พระออก
แพ้
ว่าแต่คุณทั้งสองคนน่ะปลอดภัยแล้วนะคะ
ปลอดภัยแล้วครับ
ปลอดภัยครับ
คุณเป็นใครมาจากไหนหรอคะ
เออผมเองมีชื่อว่าเท
เฮ้ย มานี่ก่อน
เทพ
ทำไม
แปลกๆนะเพคะ
พูดอะไร เทพอะไร
เทพอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมก็ก็บอกไปสิก็ชื่อเทพทัศน์ไง
ใจ เฮ้ย ไม่ได้ ใจเย็นเลยพี่ ผู้หญิงสองคนนี้ช่วยเหลือชีวิตไว้ก็จริง แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือคนร้าย ถ้าหากเขาบอกชื่อเทพทัศน์เทพทอง เกิดเป็นศัตรูขึ้นมาเดือดร้อนเลยนะพี่
เฮ้ยนี่เจ้าฉลาดดิ
เอ้าฉลาดอยู่แล้วเป็นครู
ถ้างั้นไม่ต้องบอกชื่อจริง
ไม่ต้องบอกปลอมปลอมตัวก็ได้ชื่ออื่น
ได้ได้ได้
ว่ายังไงคะ
เออพี่เองมีชื่อว่านโมจ้ะ
ชื่อนโม
ใช่พี่นโม
ส่วนพี่ ตัสสะ
ชื่อไม่ห่างวัดเลย
เข้ากันดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวสิ
เออ
คุณทั้งสองคนปลอดภัยแล้วถ้าอย่างนั้นก็เชิญคุณกลับบ้านกลับเมืองเถอะค่ะ
ปวดหัวเลย
โอ้ยยัง
เดี๋ยวคนที่บ้านคุณเนี่ยเขาจะเป็นห่วงนะจริงด้วยค่ะ
โอ้ยกลับไม่ได้กลับไม่ได้เอางี้ก็แล้วกันตอนเนี้ยผมหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
ทำไมล่ะ
อืม
ขออยู่บ้านคุณอาศัยบ้านคุณเออสักเออสักสักสิบปีได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ย นี่พี่
อยู่ถึงหรอ
กะว่าจะอยู่ยันลูกบวชเลยไงเนี่ย
เดี๋ยว
นะจ๊ะ
คุณจะอยู่ที่นี่ อยู่เนี่ยอยู่ได้นะ แต่ถ้าหากว่าพักรักษาตัวหายปลอดภัยแล้วคุณก็ต้องกลับบ้านกลับเมืองคุณนะรู้หรือเปล่า
ได้ ได้ครับ เดี๋ยวพอหายปุ๊บกลับปั๊บเลย
ไอ้หนู
เจ้าเล่ห์หรือเปล่าเนี่ย
มานี่
เจ้าเล่ห์ครับผมคนดี
มาอยู่ใกล้พี่
เจ้าชู้อะสิ
ไว้ใจได้หรือเปล่านะ
ไม่เจ้าชู้เลยดูตาสิไม่ค่อยล็อกแรกเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวให้พวกมีอายุเขาเกี่ยวกันก่อน
ทำไม สะเทือนใจ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่น่าเลย
พี่เอาหัวใจ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
มาให้พิจารณา
ขอบคุณนะครับ
ตรวจดูก็จะรู้ว่า ข้างในพี่ใหม่หรือเก่า
ไม่เชื่อหรอก
มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอยแตกร้าว ติดทากาวหลอกตาตรงไหน
เยี่ยม
สี่ห้องหัวใจ
เฮ้ย คุณรู้
คุณรู้จ้า
น้องนี้
เจ้าชู้จริงๆเลย
ยังคงไม่เยี่ยมเป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ความรัก เปลี่ยมลอยจนเต็มห้องใจเป็นอะไร
เขิน
น น้องยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา
เมื่อไร จะรัก
เป็นไรเนี่ยลุง
หรือมีแฟนอยู่
ยังไม่มีเลย จริง
ก็จงได้รีบตอบมา
เขาจะรู้ว่าคนแก่นะมีดี
น้องก็ยังโส
เยอะแยะไปหมด
จ้า
ด
จริงหรือเปล่า
ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
พี่เอาหัวใจ
ตั้งเลย
ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ พี่พร้อม
น้องพร้อมให้พี่ทดสอบข้างใน ห้องหัวใจนี้ อุ้ย
ถ้าหากว่าน้อง
เป็นอะไรเนี่ย
ยังมองเห็นค่าความดี
ทำดีๆ
น้องก็พร้อมจะมอบชีวิต
ขอโทษ
ให้คนนี้พิจารณา
เมื่อไรจะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู่
ไม่มี
ก็จงให้รีบบอกมาหนึ่งสองสามสี่
น้องนี้ยังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
พี่เอา หัวใจ
ยังไงจ๊ะ
ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
เป็นอะไรเนี่ย
น้องนี้ก็พร้อมทดสอบ ข้างใน ห้องหัวใจพี
ห้ามเจ้าชู้นะ
อุ้ยไม่เจ้าชู้เลยจีบผู้
่
ถ้าหากว่าน้อง
หญิงไม่เป็น
ยังมองเห็นค่าความดี
น้องก็พร้อมจะมอบชีวิต ให้พี่นี้พิจารณา
ไม่มีคู่ให้หอมใช่ไหมล่ะ <laughs> ป้า นี่
ขอบคุณมากนะคะพี่
ไม่ต้องคิดมาก
เดี๋ยว เอาตังค์แล้วหายไปไหนเลย
<laughs> นุ่น มาแล้วมาแล้ว ทำไมฮะไม่เคยเจอเด็กไง
โอ้ไม่ต้องว่าเคยเจอเด็กหรอกผู้หญิงยังไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเลยดิ
โอ้โห
ถึงได้เขินขนาดนี้ไง
สาบานก็ตายเปล่าไปเร็วไปทำแผลก่อน ไปได้แล้ว
พี่ช่วยรักษาด้วยนะ
เดี๋ยวจะช่วยเองนะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง